วันนี้จะไปกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ที่กัวลาลัมเปอร์มีคุณลุงกับน้องชาย พนักงานในเครื่องบินฉีดความชื้นอยู่ ถึงที่ท่าอากาศยานกัวลาลัมเปอร์ ถ้าใช้คีเรียเอ็กซ์เพรสก็จะถึงเมืองกลางใน 28 นาที เหมือนแบบ KTX เกาหลี รถไฟฟ้าความเร็วสูง ยิ่งใกล้ถึงเมือง อาคารก็ยิ่งเยอะขึ้น เรียกแกร็บจะพบกับคุณลุงกับน้องชาย อาหารกลางเป็นข้าวกับแกงมาเลเซีย เผ็ดมาก เอาออกพริก อาหารเย็นเป็นติ่มซำ ผมชอบเสี่ยวหลงเปา
형아 유튜브 한다. 이게 맛있더라, 생강.
ชอบดื่มน้ำชาร้อนๆ เวลากินเสี่ยวหลงเปาต้องระวังนะครับ มันร้อนมาก แต่อร่อย
맛있다. 오, 새우랑 간장, 와.
ติ่มซำที่ใส่กุ้งกับหอย
그냥 하면 되죠.
아이디 한 5개 있는데.
สั่งอีกจานหนึ่ง
저기 바로 안에 그
เดินกลับบ้านนะครับ น้องแทยองเลี้ยงเลโอพาร์ดเกโก้ น่ารักจริงๆ
아빠 없구나.
น่ารักขนาดนี้ก็คนไทยก็ชอบใช่ไหมครับ จะไปที่ท่องเที่ยว
빌딩
คือเห็นยี่ห้อนี้หลายรอบที่ไทย แต่ไม่รู้จักคุณลุงนี้
주차는 저 가도 되고 가고 싶은 데 가면 된다.
태양.
ลองดูบรรยากาศกาแฟเดียน กาแฟมาเลเซียแต่รสชาติเหมือนแบบโอเลี้ยงไม่ใส่น้ำตาล ก็เลยคุ้มมากตรงคัตสึไก่ ไปดูของที่ระลึก มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะ
정아, 이거 만두집 새로 생겼네. 나랑 볼래? 딱. 그래.
บรรยากาศตลาดเพทาลินคล้ายกับตลาดเยาวราชเลย มีตึกเก่าเยอะที่ทีเจชอบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
청계천 공사할 때도 그거 놓고 요 박물관이 오히려 더 볼 게 많다.
เสียงแตรรถมากกว่าที่ไทย เดินแต่ร้อนมากนะครับ
갖고 방향만 바꾸면
ไปหน้าตลก ก็ลองไปดู สวัสดีค่ะ แล้วมาถึงเมืองกลางจริงๆ เหมือนแบบสยาม มากินร้านอาหารซีเรีย เคบับหน้าร้านใหญ่มากเลย ลูกค้าก็เยอะ
어? 뭐 이래 들으라고.
찍고 찍고
아, 되게 부자인 소리잖아.
찍고 찍고.
ชอบทานโฮมูส
이건 사워 소스야? 사워 크림?
응.
ซอยนี้ร้านอาหารอาหรับมันเยอะ อิ่มแล้วก็จะดื่มนมปังอย่างเดียวกำลังย่างเพตตี้คุณลุงบอกว่าที่นี้มันฝรั่งทอดอร่อย มากินอาหารเย็นสุดท้ายเป็นเป็ดย่างสไตล์ปักกิ่งไม่เคยกินแบบนี้จริงๆแต่ว่าอร่อยมาก เมื่อวานเล่นออกกำลังกายกับน้องเทยองเจ็บก็เดินแบบนี้อยู่แต่จะเป็นผู้ชายจริงๆทีเจกำลังคิดว่าจะเลี้ยง leopard gecko ที่ไทย ให้รักผมผมก็รู้สึกดีกว่าปกติ วันสุดท้ายทักทายกับน้องเทยองทักทายกับคุณลุงด้วย ไปสนามบิน ตั้งแต่ตอนเด็กทีเจชอบเล่นกับคุณลุงแล้วตอนนี้คุณลุงมีลูกชายเทยอง ก็จะทีเจดูแลเทยองเหมือนแบบคุณลุงให้